สวัสดีค่ะ จาก Siam Royal Orchid นะคะ วันนี้เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมงาน นี่ค่ะ Chiang Mai Orchid Show นะคะ 2022 นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวนะคะที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตในวันนี้นะคะ กิจกรรมมีจนถึงวันที่ 24 นะคะ งานประกวดนะคะ กล้วยไม้ซึ่งประกวดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้วยไม้หลายสกุลนะคะ เราลองมาดูมาชมดอกไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ที่สวยที่สุดได้นะคะ ในงานวันนี้นะคะ ก็จะมีอุโมงค์ดอกไม้นะคะ ให้ทุกท่านเข้ามาถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ในงานก็จะมีดอกกล้วยไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะ ที่ชื่นชอบดอกกล้วยไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บูธนะคะของ Siam Royal Orchid นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับดอกกล้วยไม้พอดีเลยนะคะสำหรับใครที่มาดูกล้วยไม้ในวันนี้นะคะ สามารถแวะมาชมบูธของ Siam Royal Orchid ของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนะคะ ที่เราคัดสรรมาโดยเฉพาะนะคะ เลือกมาแล้วว่าสวยงามมากๆ แล้วก็เข้ากับบรรยากาศดอกกล้วยไม้ในที่นี้นะคะ เชิญมาเยี่ยมชมบูธของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากๆ